เลขไมล์น้อยจริง ๆ นะครับ Honda CRV สองจุดศูนย์ S เกียร์ออโต้นะครับ ออปชั่นเดิมๆเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้ว แต่ว่ามีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ หลายรายการเลยเนาะ เริ่มจากล้อแม็กนะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นแบบขอบ สิบแปด นิ้วเหมือนรุ่นพี่เขานะครับบันไดข้างนะครับ ตกแต่งมาเป็นทรงโมดูโลนะครับ ปลายท่อนะครับสแตนเลสของโมดูโลก็ถือว่าครบชุดแน่นอนพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้นะครับสามารถออกรถและเหลือเงินกลับบ้านได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับอ่าดีมากๆเลยนะ เพื่อนๆอยากฟังราคานะครับว่าต้นตาลยูสคาร์จะเสนอขายเจ้าคันนี้เท่าไหร่นะครับผมเสนอขายอยู่แค่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์บางบัวทองนะครับ วันนี้ผมมีรถครอบครัว เอส ยู วี เข้าใหม่หนึ่งคันนะ ที่บอกเลยว่าหายากมาก เพราะว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดง ซื้อสดมานะครับ ที่สำคัญเลขไมล์น้อยจริงๆนะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับว่าคือรถอะไรนะ คันนี้คือเจ้า Honda CRV สองจุดศูนย์ S เกียร์ออโต้นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบสาม นะครับ และจดทะเบียน สองพันสิบสี่ สีเป็นสีเทาเกแบบนี้นะ นี่ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับ เพราะเลขไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับ แค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลนะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะ แล้วก็ออปชั่นเนี่ยบอกเลยว่าติดรถเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ ท่านเพื่อนอยากเห็นนะครับว่าคันนี้เนี่ยออปชั่นจะมีอะไรบ้างนะ และมันจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับ ถ้าพร้อมนะ ไปไปดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะ ที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ผมยังมีนะครับให้เลือกอีกหลายคันเลย สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะ ชื่อว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ และเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะ ผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เข้ามานะ at sign ต้นตาลแปดแปดนะครับผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลย ด้านหน้าเริ่มจากกระจังหน้านะครับ เป็นแบบ grille โครเมียม สาม เส้นแบบนี้นะ แล้วก็มาพร้อมโลโก้ H นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะ ถัดมานะครับไฟหน้าถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบไฟหน้ารมดำแล้วก็ตัวเลนส์นะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ท้ายทำแสงเนี่ยถือว่าไกลมากๆนะครับ ถัดมานะครับด้านล่างกันชนดีไซน์สปอร์ตพร้อมสี two-tone นะ ช่องตะแกรงต่างๆนะครับเป็นแบบลายสปอร์ตหมดเลยนะครับ แล้วก็สีเป็นสีเทานะครับสลับกับตัวสีเมทัลลิกเงินๆแบบนี้นะทำให้รถเนี่ยมันดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ รถ CRV นะครับเป็นรถ เอส ยู วี ที่บอกเลยว่าน่าใช้มาก มันไม่เตี้ย เพราะเวลาเจอเนินนะครับ เจอหลังเต่าต่างๆเนี่ยถามว่าขับยากไหมไม่ยากเลย เพราะไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดหรือมันจะขูดใช่ไหมครับ นี่แหละข้อดีของเขานะครับ แล้วก็เวลาขับขี่อยู่เนี่ยรถมันสูงนะครับ สามารถมองคันหน้าได้ถึง สองสาม คัน ถ้าเป็นรถเก๋งธรรมดาใช่ไหมครับคันหน้าเบรกแล้วเนี่ยเพิ่งเห็น แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นรถแบบนี้นะครับสองคันข้างหน้านะครับเบรกแล้วเราได้ไหวตัวทันได้นะครับ นี่ข้อดีของเขาเลยนะ โอเคด้านหน้าประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านข้างต่อนะครับว่าออปชั่นมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บอกเลยว่าน่าใช้จริงๆนะ ไปไปดูต่อเลย ด้านข้างนะครับล้อแม็กผมอัปเกรดมาให้ใหม่นะ เดิมๆจะเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะ แต่ว่าผมนะครับเลือกใช้เป็นขอบ สิบแปด นิ้วมาให้ เป็นของรุ่นพี่ใหญ่เขานะครับ แล้วก็สีเป็นสีอ่าเขาเรียกว่าเทาเมทัลลิกนะครับ และมีการ milling ขอบหน้านะครับให้เป็นสีเงาๆแบบนี้ทำให้รถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากขึ้น น่าใช้มากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับยาง สอง สอง ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ซีรีส์นี้ยังนุ่มนวลอยู่นะครับ แล้วก็เป็นของ Maxxis นะครับปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะ สัปดาห์ที่ สี่สิบสอง นะครับ ดอกยางยังถือว่าใช้ได้นะครับ มีเกินให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอ่าถัดมานะครับอ่ะให้ดูเลยต่อดี คิ้วล้อดีกว่าเนาะ คิ้วล้อเนี่ยจะเป็นคิ้วล้อจากโรงงานนะครับ ที่ถือว่ารถ crossover หรือ เอส ยู วี ต้องมีนะครับทำให้รถนี่มีการโดดเด่นมากขึ้นนะครับ ถัดมาที่กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับทำให้ปลอดภัยมากขณะเปลี่ยนเลนนะครับ กันสาดนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับจากเจ้าของเก่าแล้วก็มีเขียนคำว่า CRV ด้วยนะเผื่อบางทีฝนตกนะครับจะได้รถกระจกลงมาได้นะ แล้วก็รถ CRV เนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถ luxury เนาะรถหรูหรานะครับคิ้วต่างๆจะเป็นโครเมียมหมดนะครับคิ้วขอบประตูนะครับนี่แล้วก็คิ้วชายด้านล่างก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยยังดูมีความเป็น luxury อยู่นะครับมือเปิดต่างๆจะเป็นสีตัวรถนะครับแล้วก็รุ่นนี้เจ้าของเดิมเนี่ยอัปเกรดบันไดมาด้วยนะครับเดิมๆจะไม่มีแต่ว่าเจ้าของเดิมนะครับติดตั้งทรงโมโดโลมาให้จากโรงงานนะครับทำให้เราก้าวขึ้นก้าวลงเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นด้วยอ่าถัดมาที่ล้อหลังดีกว่านะครับคันนี้เนี่ยระบบเบรกถือว่าดีมากนะได้ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับมั่นใจทุกการเบรกแน่นอนนะครับเวลาพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหมก็มันต้องปลอดภัยนะเครื่องต้องแรงนะครับแล้วก็ระบบเบรกต้องดีนะครับนี่คือสิ่งสำคัญเลยนะสำหรับรถคันหนึ่งนะครับโอเคด้านข้างก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังต่อนะครับว่ามันมี option อะไรบ้างนะไปไปดูกันเลย ด้านหลังเริ่มจากเสาอากาศนะครับนี่เปลี่ยนเป็นแบบคีบฉลามเรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกเลยว่ายุคนี้นะครับ Honda หรือว่าทุกๆยี่ห้อเนี่ยต้องเปลี่ยนตามเทรนด์ให้แน่นอนนะครับทำให้มันสวยงามด้วยนะครับแล้วก็รับสัญญาณได้ดีมากขึ้นนะครับถัดมาเจ้าสปอยเลอร์หลังนะครับก็ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะพร้อมไฟเบรก แอล อี ดี แบบนี้นะครับสีใสๆทำให้รถเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็เท่มากขึ้นด้วยนะครับยังไม่พอนี่คำว่า อี แปดสิบห้า นะครับคันนี้สามารถรองรับเชื้อเพลิงนะครับได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยทำให้ค่าเชื้อเพลิงเนี่ยมันประหยัดมากๆและถูกมากๆนะครับต่อมาปัดหลังก็ขาดไม่ได้นะครับรถประเภทนี้ถ้าไม่มีเนี่ยเวลาลุยน้ำนะฝนจะชอบมากระเด็นที่กระจกหลังนะครับทำให้วิสัยทัศน์ในการขี่เนี่ยแย่ลงนะครับอ่าต่อมานะครับที่เจ้าไฟท้ายก็สวยงามมากนะครับดีไซน์ล้ำๆเหมือนเดิมนะครับทุกเจนเลยนะเพราะว่าเขาจะให้นะครับ ไฟท้ายขนาดใหญ่ตั้งแต่ด้านบนลงมาถึงด้านล่างเลยนะครับนี่สวยงามมากและเป็นเอกลักษณ์ของ CRV เลยนะครับถัดมานะครับคิ้วกลางนี่ก็มีลูกเล่นนะครับที่ค่อนข้างดีเป็นสีดำ piano black แล้วก็มี trim แทรกนะครับเป็นสีโครเมียมแบบนี้ทำให้รถเนี่ยมันได้ความสปอร์ตและ luxury ในตัวเดียวกันเลยนะครับต่อมานะครับในการเปิดข้างหลังนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้เนาะสามารถเปิดได้จากตรงนี้นะครับไม่ยากเลยและกันชนท้ายจะเป็นสีที่เขาเรียกว่า two-tone เนาะเป็นสีแบบ matte นะแล้วสีด้านนะครับทำให้มันมีความแตกต่างมากขึ้นแล้วก็ด้านล่างจะมีเจ้า trim นะครับคล้ายๆเขาเรียกว่ารี reflector เนาะเป็นตัวสะท้อนแสงนะครับทำให้บางทีคนขับตามหลังก็เห็นชัดเจนด้วย และปลายท่อนะครับก็ขาดไม่ได้ติดตั้งบันไดข้างทรง Modulo แล้วเนาะนี่ปลายท่อต้องติดตั้งของ Modulo เช่นกันนะครับทำให้รถคันนี้นะครับมันดูแบบครบชุดไปเลยนะ ที่สำคัญบอกเลยว่าใหม่จริงๆนะครับเลขไมล์น้อยอ่ะนานๆจะเจอทีนะครับไม่ถึงแสนแบบนี้ถัดมาที่ความปลอดภัยนะครับถือว่าดีมากเจ้าของเดิมอัปเกรดเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับมาถึงสองจุดแล้วก็มีเจ้ากล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับทำให้คันนี้ถอยจอดง่ายมากๆนะครับถึงแม้จะเป็นคุณผู้หญิงหรือมือใหม่หัดขับนะครับก็ขับได้อย่างง่ายดายเลยอ่าเอาละด้านหลังสุดก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมเครื่องยนต์ต่อดีกว่าว่าหน้าตาเครื่องยนต์จะเป็นแบบไหนนะครับมีกี่ซีซีมีกี่แรงม้านะไปไปดูกันเลย โอเคเปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับนี่คันนี้นะครับหน้าตาเครื่องยนต์จะเป็นประมาณนี้ก็คุ้นเคยกันดีนะเป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด สองพัน ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะครับขับมันขับสนุกแน่นอนนะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบห้า speed เลยอ่าก็ทำให้รถคันนี้นะครับคือแรงและประหยัดนะครับบางคนบอกว่าอยากได้ สองจุดสี่ นะครับกลัวกินน้ำมันเกินไปผมว่า สองจุดศูนย์ เนี่ยตอบโจทย์เนาะเพราะว่าเครื่องกำลังดีเหมาะสมกับตัวรถของเขานะครับที่น้ำหนักกำลังดีไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับอ่ะเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับที่สำคัญ Honda นะครับศูนย์บริการเยอะมากเนาะกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศนะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถ service ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเยอะจริงๆนะโอเคเครื่องยนต์ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมโครงสร้างต่อดีกว่าว่าคันนี้ไมล์น้อยแล้วเนี่ยโครงสร้างหลักจะสวยหรือเปล่านะครับถ้ามีคะแนนเต็มสิบผมจะให้อยู่ที่กี่คะแนนนะไปไปดูกันเลยเริ่มจากหัวน็อตนะครับสวยมากไม่เคยมีรอยไขไม่มีรอยขยับนะครับถัดมา sealer ฝากระโปรงก็สวยเช่นกันนะครับสติกเกอร์น้ำยาแอร์บาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบถ้วนนะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบถ้วนเช่นกันนะครับนี่ข้อมูล information ต่างๆมอกแล้วก็บอกเลยว่าอยู่ครบหมดนะเม็ดสปอตเม็ดอาร์ตนะครับต่างๆสวยงามหมดเลยนะครับฝาคันนี้ฝาเดิมแน่นอนไม่เคยมีการซ่อมไม่เคยมีการแกะนะถัดมาที่โครงสร้างหลักฝั่งขวานะครับนี่ให้ดูซับในนะครับ ด้านในเนี่ยเป็นสีเดิมโรงงานนะครับมันจะไม่เงาจนเกินไปและไม่ด้านจนเกินไปนะครับเช่นเดียวกับตรงคานกลางนะครับอ่าเหมือนกันเลยเนาะแบบนี้นะครับแล้วก็เม็ดสปอตเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเรียงตัวสวยงามหมดเลยนะครับไม่มีการซ่อมไม่มีการเคาะมาแน่นอนเนาะฝั่งขวากันบ้างดีกว่านะครับให้ดูโครงสร้างซับในนะก็สวยงามนะครับกาวยาแนวนะครับสีเดิมโรงงานทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าเดิมโรงงานแน่นอนไม่เคยมีการดัดแปลงแก้ไขนะครับคันนี้ด้านหน้าบอกเลยว่าผ่านนะไม่เคยมีชนแน่นอนนะครับและสวยเหลือรอบคันนะครับผมได้ตรวจสอบทั้งหมดแล้วล่ะไม่ว่าเป็นประตูหน้าซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวาฝากระโปรงท้ายนะครับที่เหลือรอบคันบอกเลยว่า เดิมสนิททั้งคันจริงๆนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนต้นตาลคาการันตีนะครับถ้าตรวจพบนะว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแชสซีมานะผมยินดีซื้อคืนนะครับเป็นจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอ่าสบายใจได้นะครับเรื่องนี้ถ้าเป็นคะแนนโครงสร้างนะครับคันนี้ผมให้ไปเลยสิบเต็มสิบนะครับสวยมากสวยจัดจริงๆนะครับเอาละด้านหน้าภายนอกก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันบ้างดีกว่าว่าออปชั่นของเขาเนี่ยจะได้อะไรมาบ้างนะครับจะน่าใช้ขนาดไหนนะไปไปดูกันต่อเลย โอเค เข้ามาเรียบร้อยนะครับเปิดแอร์ก่อนจะได้เย็นๆนะครับโอเคนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าภายนอกก็ถือว่า luxury เนาะภายในก็ luxury ผสมกับตัวสปอร์ตเนาะเพราะเบาะเป็นโทนสีเทาๆครีมครีมแบบนี้นะครับแต่คอนโซลได้สีน้ำตาลเข้มหรือสีดำแบบนี้นะครับทำให้มันดู match กันมากๆเลยได้ทั้งสปอร์ตและหรูหรานะครับฟังก์ชันก็ดีนะครับเริ่มจากฝั่งขวาแล้วกันกระจกไฟฟ้านะครับได้มาสี่บานนะครับคนขับเป็นออโต้ชุดปรับกระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้านะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบหนังแท้และสภาพใหม่มากเลยนะครับกิ๊บๆเลยไม่มีรอยเลยนะครับฟังก์ชันนะครับมีสองฝั่งให้เลือกนะครับฝั่งซ้ายคือควบคุมเครื่องเสียงฝั่งขวาคือ cruise control นะครับแอร์แบ็กคันนี้นะครับที่ผมเห็นจะมีคู่หน้ามาให้เลยนะครับจากโรงงานถัดมาที่เรือนไมล์นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับไม่เยอะเลยผ่านการใช้งานแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับอย่างที่บอกไปถือว่าน้อยมากๆนะครับซึ่งมาตรฐานรถหนึ่งคันเนี่ยต่อปีวิ่งประมาณ สามหมื่น กิโลใช่ไหมครับคันนี้อายุประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ สิบสามจุดสี่ ประมาณ สิบ ปีแล้วต้องมีประมาณ สามแสน ได้แต่คันนี้วิ่งแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับบอกเลยว่านานๆจะเข้ามาทีหายากมากๆนะครับและกรอบเรือนไมล์ก็ดูง่ายชัดเจนนะครับเพราะเป็นสีโทนสีขาวดูสบายตามากๆเลยนะครับถัดมานะครับที่ตัวตรงกลางบ้างดีกว่าจะมีวิทยุนะครับเป็นแบบ built-in จากโรงงานพร้อมนะครับหน้าจอด้านบนนะครับเล็กๆไว้แสดงผลเนาะว่าต้องการดูอะไรอยู่นะครับประมาณนี้ถัดมานะครับที่ตัวแอร์รุ่นนี้เป็นตัว S นะครับและระบบแอร์แบบอนาล็อกนะครับแบบนี้ใช้งานไม่ยากนะครับบอกเลยว่าง่ายมากฝั่งตรงนี้จะเป็นตัวอุณหภูมินะครับอ่าถัดมาที่เกียร์ดีกว่านะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบห้า speed นะครับก็ใช้งานง่ายเนาะเพราะเป็นการดึงแบบตรงๆเท่านั้นเองนะครับอ่าแบบนี้เองเนาะใช้งานไม่ยากเลยนะครับถัดมาดีกว่านะครับที่ตรงกลางจะเจอกับตัวช่อง power outlet เนาะสิบสองโวลต์แบบนี้นะครับสามารถชาร์จมือถือต่างๆได้เลยนะครับช่องเก็บของอยู่ตรงนี้นะครับนี่มีช่องวางแก้วน้ำถึงสามช่องเลยดีมากนะครับซึ่งรถทั่วไปจะมีแค่สองช่องนะครับแต่เจ้า CRV เนี่ยให้มาถึงสามเลยถือว่าดีมากนะครับถัดมาที่เบาะดีกว่านะครับเบาะคันนี้ก็สวยงามนะครับเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับแล้วก็ดูสภาพค่อนข้างดีไม่ค่อยมีริ้วรอยเลยเนาะเพราะเลขไมล์เนี่ยมันน้อยจริงๆนะครับเอาล่ะภายในด้านหน้าประมาณนี้ละกันเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังต่อนะครับว่าเปิดมาแล้วจะนั่งสบายแค่ไหนนะไปไปดูกันต่อเลยโอเค ข้างหลังก็ถือว่ารถก้าวขึ้นไม่ยากเลยนะครับเพราะมีบันไดมาช่วยอยู่นะครับแต่ถ้าเผื่อไม่เหยียบบันไดก็ยังก้าวขึ้นง่ายๆอยู่นะแล้วก็ข้างในนะครับถือว่ากว้างขวางพอสมควรเลยนะครับความเย็นก็ใช้ได้เลยเพราะว่าเขามีแอร์หลังมาให้ด้วยนะนี่ทำให้เราเนี่ยเดินทางไปไหนนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะร้อนหรือว่าคนนั่งหลังจะร้อนนะครับถือว่าดีมากตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับเจ้าตัวเบาะเนี่ยจะมีช่องเก็บของให้นะครับเป็นกระเป๋าแบบนี้เนาะทำให้สามารถวางของได้ต่างๆนะครับ เบาะของเขาคันนี้เนี่ยข้างหลังเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับแล้วก็มาพร้อมที่วางแขนขนาดใหญ่มากเลยนะครับดูสิใหญ่มากๆจริงๆนะครับแล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำให้สองช่องแบบนี้ด้วยนะครับดีมากดีมากนะครับข้างหลังถือว่าดีเลยนะครับและการพับของเขาจะเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะสามารถพับเรียบก็ได้เนาะเผื่อบางทีต้องการซื้อของชิ้นใหญ่เนี่ยทำได้ง่ายๆเลยนะครับโอเคตรงกลางก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพาเปิดฝาท้ายต่อดีกว่าว่าข้างหลังสุดจะเก็บของได้เยอะแค่ไหนนะไปไปดูกันเลย อ่าเปิดฝาท้ายเรียบร้อยนะครับข้างหลังบอกเลยว่ากว้างมากนะครับไม่ต้องพับเบาะก็ถือว่าเก็บของได้เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็พื้นที่เนี่ยถือว่าสูงมากนะครับคือไว้ของชิ้นใหญ่ชิ้นสูงได้สบายๆเลยแต่ถ้ายังไม่พอก็ยังสามารถพับเบาะได้เนาะอย่างที่บอกไปนะครับก็คันนี้ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆอเนกประสงค์มากๆนะครับเป็นรถคันเดียวในบ้านได้เลยนะครับวิ่งในเมืองก็ได้นะครับดูหรูหรา luxury นะครับวิ่งต่างจังหวัดก็ได้นะครับเดินทางไกลก็ได้นะครับน้ำท่วมฝนตกก็ไม่ต้องกลัวเลยว่า รถ ฝนตกน้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยมันสูงจริงๆนะครับอ่าเอาละ เดี๋ยวผมจะพาฟังสรุปต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นข้อดีอะไรบ้างนะครับและราคาที่ผมจะขายจะขายเท่าไหร่นะไปไปฟังกันเลย เป็นอย่างไรเพื่อนๆครับหลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในกันอย่างละเอียดนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้า CRV คันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นข้อดีหลายอย่างเลยนะครับเริ่มจากอย่างแรกรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับที่สำคัญเจ้าของเดิมซื้อเงินสดมาด้วยนะครับเล่มสวยมากไม่เคยผ่านลำดับอื่นแน่นอนนะครับอย่างที่สองบอดี้โครงสร้างก็สวยจัดนะครับถ้าเป็นคะแนนผมให้ไปเลยนะคันนี้สิบเต็มสิบนะครับและอย่างที่สามนะเลขไมล์เป็นไฮไลท์เลยนะครับวิ่งน้อยจริงๆนะครับนานๆจะเจอทีผ่านการใช้งานมาแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับซึ่งรถเก้าปีถึงสิบปีเนี่ยโอ้โหถือว่าปีหนึ่งวิ่งประมาณ เก้าพัน โลเนี่ยถือว่าน้อยจริงๆนะครับที่สำคัญทุกอย่างค่อนข้างสมบูรณ์หมดเลยนะครับและอย่างที่สี่นะครับออปชั่นเดิมๆเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้วแต่ว่ามีการอัปเกรดขึ้นมานะครับหลายรายการเลยเนาะเริ่มจากล้อแม็กนะครับเปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นแบบขอบสิบแปดนิ้วเหมือนรุ่นพี่เขานะครับ บันไดข้างนะครับตกแต่งมาเป็นทรงโมดูโลนะครับปลายท่อนะครับสแตนเลสของโมดูโลก็ถือว่าครบชุดแน่นอนพร้อมใช้งานเลยนะครับเอาล่ะเพื่อนๆอยากฟังราคานะครับว่าต้นตาลยูสคาร์จะเสนอขายเจ้าคันนี้เท่าไหร่นะครับต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าตอนออกจากโชว์รูมป้ายแดงเนี่ยต้องมีประมาณล้านต้นๆได้นะครับแต่วันนี้มันหายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะว่าผมเสนอขายอยู่แค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะเพื่อนๆคุ้มไหมราคานี้สภาพแบบนี้เลขไมล์แบบนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ได้มาบ่อยๆนะครับที่สำคัญโปรโมชั่นก็ดีมากๆนะครับออกรถแค่บาทเดียวนะไม่ต้องจ่ายเลยเพิ่มเติมนะครับพอค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยผมสามารถกู้เกินได้หมดเลยแล้วก็ผ่อนนะครับสูงสุดได้ถึงหกปีนะเพียงเดือนละ หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับและยังไม่พอถ้าเผื่อว่าใครเครดิตดีนะครับอยากซื้อรถแล้วเหลือเงินกลับบ้านนะครับเจ้าคันนี้ก็ทำได้นะครับเพราะว่ายอดจากไฟแนนซ์เนี่ยผมเช็คมาแล้วนะเขาให้สูงสุดถึง หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับซึ่งทำให้คันนี้นะครับสามารถออกรถแล้วเหลือเงินกลับบ้านได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับอ่าดีมากๆเลยนะข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะวันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับต้นตาลยูสคาร์ขายแล้วไม่ขายเลยด้วยนะผมยังมีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีนะครับหรือ สองหมื่น กิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือเกียร์นะแล้วก็ไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์นะครับผมยังรับประกันให้อีกหนึ่งเดือนด้วยนะครับออกไปแอร์ไม่เย็นนะหรือว่าไดชาร์จไม่ทำงานนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับโทรมาหาเราได้เลยนะเรายินดีบริการนะครับผมยังแถมคูปองน้ำมันเครื่องนะครับให้หนึ่งใบด้วยนะเป็นการถ่ายนะครับก่อนออกรถนะทำให้เพื่อนๆเนี่ยที่ได้คันนี้ไปนะครับใช้งานยาวๆประมาณ หมื่น โลเลยนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถคันใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับโอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านั้นเพื่อนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ